ไปที่คุณภัทรกรค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ มีคำถามอะไรคะวันนี้
ที่ผมจะถามเรื่องการค้ำประกันรถยนต์นะครับ
ครับ ถามเลยครับ
ทีนี้ว่าแฟนนะครับไปค้ำประกันรถเพื่อนไว้ครับ
ผม ผมถามคนดีกว่าครับผมผมถามคนดีกว่าจะได้เร็วขึ้นนะ
ใช่ป่ะ อ่ะ โอเคครับครับ
คนซื้อไม่จ่ายใช่ไหม
ใช่ครับ
เขามายึดรถไปหรือยัง
รถอะไปตามแล้วไม่มีครับ
อ่าก็เอารถหนีไปหายไปอีกนะครับไม่คืนไม่จ่ายนะครับแล้วไฟแนนซ์ฟ้องหรือยัง
ใช่ ครับผม ตอนนั้นฟ้องศาลไปพระโขนงแล้วครับ
ฟ้องศาลแล้วศาลตัดสินหรือยังครับ
ก็ศาลตัดสินว่าไอ้จำเลยเราเราเป็นจำเลยที่สองครับชำระ
คนค้ำต้องชำระศาลตัดสินแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วเราชำระไหมครับ
ทีนี้เราเราชำระหักหักเงินเดือนสามสิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้ครับไปไปหลายปีแล้วครับ
ครับ
แต่นี้ผมรบกวนถามว่าผมจะทำไงกรณีที่แบบว่าผมต้องมีแบบว่ามีภาระรับผิดชอบอย่างเงี้ยครับแล้วก็เขามา มาหักชำระเราคนเดียวอย่างเงี้ยครับ
พี่คิดอย่างนั้นไม่ได้ครับ มันเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ตัดตัดสินใจค้ำเขาแล้วครับความรับผิดชอบปฏิเสธไม่ได้ไม่มีข้ออ้างด้วยครับ
อืม ค่ะ
อ่าครับผม
เมื่อตัดสินใจค้ำเขาแล้วเมื่อคนซื้อไม่จ่ายคนค้ำต้องจ่ายแทนครับเมื่อจ่ายแทนเสร็จปั๊บก็ไปฟ้องให้คนที่เราค้ำเราค้ำให้เราซื้อคนซื้อนั่นแหละไปฟ้องยึด
ครับ
อืม
ทรัพย์เขาอีกทีหนึ่ง
ครับตอนนี้ผมผมไม่ตามที่ตามที่บ้านคนที่ซื้อครับ
ทีนี้ถ้า ทีนี้ถ้าคุณ ทีนี้ถ้าคุณไม่จ่ายคุณอ้างว่ามีภาระที่จะไม่จ่ายคนไฟแนนซ์ใช่ไหม
อืม
ไม่ไม่คือว่าก็
ไฟแนนซ์ไม่สน
คือคือคือนี้ครับ
คุณฟังนะคุณฟังนะคุณฟังนะถ้าคุณคิดว่าคุณมีภาระแล้วคุณยังไม่จ่ายทางนี้นะไฟแนนซ์เขาจะยึดทรัพย์คุณเลยทีนี้มันจะหนักไปกว่าเดิมนะครับทีนี้ใช่มันจะหนัก
ค่ะ เขาสืบทรัพย์เลยเออ
อ่า
เออมันจะกลับไปที่ทรัพย์เลยทีเนี้ยคุณไม่จ่ายรายได้คุณไม่พอหรือยังไงก็แล้วแต่เขาก็ไม่สนใจก็ไปดูว่าคุณมีทรัพย์ไหมมี
ครับ
อืม
บ้านไหมมีรถยนต์ไหมมีมีอะไรที่มีทะเบียนเขาก็ไปยึดขายทอดตลาดมันจะไปทางโน้นแทนมันจะไม่ยุ่งกับเงินเดือนแต่วันนี้คุณมีเงินเดือนอ่ะเขายอมหักแล้วคุณบอกเฮ้ยผมต้องมีภาระอย่างเงี้ยทีนี้มีภาระโอเคถ้าเขาไม่ยุ่งเงินเงินเดือนปั๊บเดี๋ยวเขาก็ไปเอาทรัพย์อื่นมันจะเป็นปัญหาต่อไป
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
ครับ
ทีนี้ทีนี้ททีนี้เราก็ต้องใช้วิธีการว่าโอเคชำระไปแล้วก็ไปฟ้องให้คนซื้อต่อไปอ่ะ
แต่
อืม
ครับ
แล้วคุณก็ไปบอกไฟแนนซ์เขาหน่อยว่ามันเอารถไปเนี่ยมันก็ทำความยักยอกทรัพย์ให้มันเจอคดีอาญาไว้หน่อยหนึ่งบอกไฟแนนซ์ช่วยแจ้งความให้หน่อยได้ไหมยักยอกทรัพย์นั่นน่ะ
ครับ
ค่ะ
ตตอนนี้ว่าที่ที่ไปที่ศาลนะครับ ไปที่ศาลปุ๊บศาลแนะนำว่าให้ให้เราไปฟ้องแต่ว่าไฟแนนซ์เขาเขาไม่ไปฟ้องคือว่าไม่ไปแจ้งความให้เราครับ ตอนนี้เราเราไปแจ้งความเองทางตำรวจเขาไม่รับแจ้งอะครับ
เรา เรา เราแจ้งใช่ใช่เราแจ้งเองไม่ได้ครับเราแจ้งเองไม่ได้เราไม่ใช่เจ้าของรถ
อืม
ครับผม
เราเป็นคนเดือดร้อนแต่ไม่ใช่เจ้าของรถ
อืมใช่ใช่ค่ะ
เราก็ได้แต่ว่าขอไฟแนนซ์ช่วยขอผมหน่อยเถอะช่วยแจ้งความไอ้นี้มันทีเถอะ
ใช่ครับ ครับ
อืม
ช่วยแจ้งยักยอกทรัพย์ให้ผมหน่อยเถอะอย่างน้อยบีบมันมาให้มันต้องมาชดใช้บ้างไม่ใช่ปล่อยทิ้งให้ผมรับคนเดียว
ครับ แล้วแล้วขอรบกวนถามอีกข้อนึงครับคือว่า
เออ
เรื่องตัวเนี้ยคือว่ามัน คือว่าเรื่องแฟนที่ค้ำไว้เนี่ยครับมันก่อนที่จะสมรสกับผมเนี่ยแล้วผมมีเกี่ยวข้องอะไรด้วยไหมครับ
พี่อย่าว่างั้นเลยเราผัวเมียกันต้องช่วยกันครับ
อืม
ไม่ไม่ไม่คือว่าถ้าเกิดจะเป็นเรื่องคดีอะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นเรื่องของภรรยาคุณล่ะครับทีนี้ถ้าทรัพย์มันอยู่ถ้า
อ๋อครับ
ปัญหามันคุณหนีไม่พ้นหรอกครับถ้าสมมติว่าภรรยาเขามีชื่อมีทรัพย์สินร่วมกับคุณเขาก็ต้องยึดในส่วนของภรรยาก็ยึดของคุณไปด้วยนั่นแหละครับแล้วก็จ่ายคืนคุณทีหลังครับ
อ๋อเข้าใจเข้าใจครับแต่
เอออย่าเอาประเด็นนี้มานะแล้วเรายังไงเราก็ต้องช่วยเมียแหละ
แต่ว่า
อืม
ทั้งหมดแต่ว่าแต่ว่าทุกวันเนี้ยเราก็เขาหักเขาหักบัญชีแฟนทุกเดือนทุกเดือนนะครับ
อืม นะต้องไม่ค้ำแล้วล่ะต่อไปนี้นะ
ค่ะ
โอเคนะสวัสดีครับ
เนี่ยข้อ ข้อครับข้อสุดท้ายครับตอนนี้ว่ามีมันมีจำจำเลยที่สามด้วยครับนี้เราไปเรียกร้องของจำเลยที่สามช่วยช่วยเราได้ไหมครับ
คนค้ำอีกคนหนึ่งเหรอ
ครับครับ
แล้วเขาไม่เขาไม่จ่ายอะไรเลยเหรอ
ครับก็คือยังเขาบอกว่าเขามาเรียกร้องกับเราคนเดียวไงที่ ของของไฟแนนซ์
อ้าวโอเคโอเคฟังฮะเจ้าหนี้เขาจะเรียกเอาจากใครก็ได้
อืม ใช่ค่ะ
ครับ
ครับเขาเอาจากใครก็ได้ที่มีให้เขาหักอ่ะ
อ๋อ
อืม
ก็เอาจากใครก่อนก็ได้ที่เหลือพอคุณจ่ายไปแล้วคุณจ่ายแทนเขาคุณก็ฟ้องไล่เบี้ยเลยตั้งแต่คนค้ำคนที่สามแล้วก็คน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 ซื้อ
เขาสืบเจอเนาะ อืม คนที่เป็นคนซื้อ ใช่ค่ะ
นะครับก็ไปฟ้องเขาอีกทีหนึ่งเป็นรถอะไรอะครับ
เป็นรถเก๋งครับ
อืม
คุณต้องรับผิดชอบจ่ายเท่าไหร่ครับ
ห้าห้าแสนสองครับ
โอเค
โห
นะถ้าจ่ายแทนแล้วก็ไปฟ้องไปฟ้องบังคับไล่เบี้ยเขาต่อไปนะสวัสดีครับ
จะ
สวัสดีค่ะ
ครับผมครับ